สื่อสารลำบากนะทุกคนภาษาอื่น มีอยู่4ตัว สวัสดีครับผมและเดินเข้าป่านะครับ ผมนะครับจะเดินตามหาคุณลุงเป้ากันอีกแล้วนะวันนี้ เนื่องจากว่าสถานที่ที่ผมนอนเมื่อคืนผมคิดว่านะ ไม่ใช่ที่พักหรือว่าที่อยู่อาศัยของแกจริงๆนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าเมื่อคืนอะไร แกเข้ามาโบกมือทักทายผมอย่างเดียว แล้วก็หายไปเลยนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็ยังต้องตามหาแกเหมือนเดิมนะครับ เช้านี้ผมอยู่คนเดียวนะครับนะก็ของกินเสบียงมาก็ พออยู่ได้ประมาณ 2-3 วันแหละ นะครับ นี่ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเดินทางไปตามหากัน เจอก็ดีทุกคนไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับ เขียวฉ่ำมากๆนะครับ ก็ถือว่าเมื่อคืนผมก็ยังได้ที่อยู่อาศัยอยู่นะ เป็นที่อยู่เก่าของคุณลุงแกนะครับ โห ทุกคน ดูด้านหน้าดิ เหมือนมีรอยตัดไม้ตัดอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วผมจะย้ำทุกๆคนนะครับว่าที่นี่เป็นเขต ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นะเขตประเทศเพื่อนบ้านนะทุกคน ว้าว ทุกคนผมเห็นคนนะครับ ปริศนานะเดินไป นู่นนะครับ ถือเป็นแก๊ปกระบอกหนึ่ง เดินไวมาก อพติ และ ผมสื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็สัมผัสได้ว่าพวกเขานะครับมีจิตใจที่ดีนะครับ เขาก็สื่อสารกับผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ประมาณว่าผมถามเกี่ยวกับ ลุงชัยนะครับ แล้วก็คนที่มากับ คนที่พาลุงชัยไปอ่ะทุกคน เขาก็ได้บอกผมเหมือนกันนะว่า เขาไปทางนี้เขาไปทางนี้เดี๋ยวเขาจะพาไปอะไรอย่างเงี้ย ผมพอสื่อสารกับเขารู้เรื่องทุกคนแต่ว่าผมเนี่ย พูดไม่ค่อยได้นะทุกคนผมเสียดายนะตรงเนี้ยแหละ นะแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกผมจะพยายามสื่อสารให้ได้นะ จะพยายามแล้วกันนะ นี่แกก็พาผมไปแล้วนะครับ นี่เป็นชาวบ้าน ผมไม่เคยเห็นนะ ผมไม่เคยเห็นแกเลย สถานที่ตรงนี้สถานที่ที่ผมมาเมื่อวาน นะครับ ที่ผมไปหาลุงเป้า แต่ว่าไม่เจอนะครับทุกคน นี่เห็นไหม นี่ทุกคนเจอ อีกับด้วยนะครับ ที่นี่ไม่ใช่เขตเราแล้วนะทุกคนนะเป็นเขต เพื่อนบ้านนะครับ ห่างไกลจากบ้านผมมากทุกคน เปียกแล้ว รองเท้าเปียกหมดแล้วนะครับ เอาเดินตามแกไปเรื่อยๆแหละแกบอกแกจะเป็นคนนำทางผม ลูกออสตัวใหญ่มากทุกคนเห็นไหม นี่แต่ลูกออสนะครับ ลูกออสตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ว้าว ป่าสวยมาก พระเยมาตื่นนี่ มาตื่นในที่ในพระใหญ่ ฮะ อย่ากะเลยแล้ว ผู้นานาฮีนะ คุยชื่ออูนะอัวนี่ อ๋อตาพลาก็ทุกคนเขาบอกว่าอยู่ด้านล่างนะครับ ดูป่าบ้านเขาทุกคน ป่าบ้านเขาอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ตาพลา อยู่ด้านล่างนู่นเขาว่า ก็เดินตามแกไปเรื่อยๆแหละนะครับ คนที่นี่เขาใจดีกันมากทุกคน นะครับนิสัยดีมากผมบอกได้เลยนะครับ ป่าบ้านเราตอนนี้เหลืองหมดแล้วนะทุกคนใบไม้นี่คือเหลืองหมดแล้ว แต่มาดูป่าบ้านเขานะครับ ยังเขียวสดงดงามอยู่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านผมนี่ต้องขึ้นป่าลึกนะทุกคนป่าแบบว่าป่าลึกเหมือนกันถึงจะเห็นว่า จะเจอป่าดิบชื้นที่แบบว่าไม่ ที่ต้นไม้ใบหญ้ายังไม่เหลืองนะทุกคน อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะรีบเดินตาม ลุงแกแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ ลุงชัยอาศัยอยู่เลยไปครับ let's go ผมมาเจอคุณป้าสองคนนะครับ นี่ เขาบอกเขาจะลงไปด้านล่าง ผมตามหาลุงชัยยังไงก็หาไม่เจอนะทุกคนไม่รู้เขาไปไหน แต่ว่าตอนนี้ผม กำลังจะเดินกลับไปยังที่กระต๊อบ แต่ว่าทีนี้มาเจอกับ คุณป้าสองคนนะ เขาบอกว่าเขาพูดประมาณว่าเดี๋ยวเขาจะลงไปด้านล่างทุกคน เขาบอกว่าด้านล่างก็มีหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านคอนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่าถ้าด้านล่างมีหมู่บ้านก็ต้อง ลุงชัยก็อาจจะอยู่ตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย นี่เขาร่อนทองกันด้วยนะทุกคน เห็นไหม ตรงนี้ นู่นคุณป้าด้านหน้านู่นนะ อะไร ต้องเดินข้ามน้ำทุกคน เหมือนเขาตะโกนเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ด้านล่างนู้นนะทุกคน <coughs> เดี๋ยวเราก็เดินตามแกไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เพราะว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นก็เป็นได้นะครับทุกคน อ๋อ ทุกคนนี่ฮะผมมาเจอเข้ากับ ลูกอะไรไม่รู้นะผมถามลุงแกว่ากินได้ไหมลุงแกบอกว่ากินไม่ได้นะครับ นี่แต่ว่าพวกสัตว์ป่าชอบมากิน โอเคครับ ทุกคนครับ ลุงแกเดินมาเจอเพื่อนบ้านครับ โอ้ที่พักแบบว่าน่าอยู่อาศัยมากเลยนะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ถั่วหมี อ๋อ เขาเลี้ยงหมูป่าด้วยนะครับ โอ้น่ารักมาก โอ้โห นี่เขาให้อาหารด้วยนะครับ โอ้โห แคมป์ของเขาน่าอยู่มากๆเลยนะทุกคน นี่เลยนี่เลย โอ้โห ดีจัดเลยอ่ะ ดูที่พักของเขา น่าอยู่มากทุกคน ดู มีน้องหมาด้วยนะครับนี่หมาของเขา อยู่ที่นี่นะครับ
บังอาหรอ บีอะ บีอะไรบังอา ก็คือของเรื่องว่าที่แบบว่าใส่ไปทักอ่ะ
นี่ลุงแกนะครับ
Jangan bukan.
โอ้นี่ที่พักของเขานะครับ ก่อไฟไว้ด้วยนะตรงนี้ หนึ่งกอง ให้ดูโดยรอบ นี่เขาพาผมมาทัวร์นะทุกคนผมก็มาเห็นนะตรงนี้ โอ้มีที่นั่งกินข้าวด้วยนะครับ โคตรเจ๋ง ดู ว้าว โอ้ สุดยอดนะครับ นี่เขาหาปลาด้วยนะครับ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูมุมแบบว่ามุมกว้างนะ ว่าที่นี่เป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าผมสื่อสารรู้เรื่องก็คงจะดีกว่านี้นะครับทุกคน พลาดที่ว่าผมสื่อสารกับพวกเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ นี่ยังไม่ถึงเป้าหมายของเรานะครับเป้าหมายของเราคือต้องไปตามหาคุณลุงแกนะครับ แล้วก็ตามหาลุงชัยนะครับ หลังจากที่เราแยกทางกันไปก็ไม่เจอกันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะอีกไกลแค่ไหนนะครับ นี่ บ้านแต่ละหลังก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลกัน ในระดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูที่ข้ามน้ำของแกนะเป็นแบบเหมือนสะพานน้ำทุกคน ดู แน่นอนจริงๆนะครับทุกคน บริเวณนี้ปลาน่าจะเยอะนะทุกคน เห็นไหม เขาก็มีที่ดักปลาที่ดักอะไรอยู่นะครับ ทุกคน คุยไปคุยมานะครับเขาก็คุยกะเหรี่ยงได้นะทุกคนแบบว่าพอฟังกะเหรี่ยงออกนะ อ๋อเจอพ่อแล้วกันนะอากายโอโรชพังลาอู นี่ทุกคนเขาฟังกะเหรี่ยงออกอยู่ทุกคนผมก็เลยแบบ สื่อสารลำบากนะทุกคนภาษาอื่น โอเคเดี๋ยวผมก็จะเดินลงไปด้านล่างต่อแล้วนะครับไปด้านล่าง ภาษาเลยเหรอ ไม่อ่ะ
เมื่อเล่นเลยนี่แกเด็กพ่ออย่า
ก็เดี๋ยวให้ดู
ก็ยังได้ที่เนี่ย
นี่อีกสักทีหนึ่งทุกคนก่อนกลับ
อย่าได้ที่แค่นี่เป็นอะไรที่ละได้เบื่ออย่าบอก
น่ารักจัดเลยอ่ะ
เป็นแบบคดี
มีอยู่4ตัว
เดี๋ยวนี้เลยว่ามาแล้วมัน ก็น่ะ แต่เมื่อที่ทู่เราก็กะ ก็คืออะไรเราวันนี้ปวดได้บ้านแล้วเลยเดี๋ยวก็ได้มันคือบ้านนะอาจารย์น่าดูหูตาไหลเดี๋ยวแต่ไปติดตัวดิ เยอะก็คือเนี่ยที่นั่นมาเนี่ยวิดีก็เยอะ ก็ที่พระได้
ลีลามึงจอ ชับลา ขอบคุณครับ
พอดีเลยอ่ะ
ครับเยเละละ
พอดีอ๋อก็
โอเคตับลาอ่ะตับลาวะ
คือ ไม่โดนนะ
โอเคครับ ไปทุกคนเดินตามนี้ต่อนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะคิดว่าถึงแล้วก็ยังไม่ถึงนะครับ ว้าว สวยสดงดงามทุกคน นี่เลย มีราวตากผ้าของพวกเขาด้วยนะตรงนี้ โอ้พวกเขาต้อนรับดีมากทุกคนผมทึ่งมาก ผมทึ่งมากขนาดคนแบบ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับทุกคน ผมทึ่งมากจริงๆ ตรงนี้มีรอยเท้าอยู่นะครับทุกคน เขาพาผมมาแค่ถึงนี่เอง เดี๋ยวผมก็จะเดินตามรอยเท้าไปนะครับ มีรอยเท้า มีรอยเท้าทุกคน มีรอยเท้าอยู่ ไม่ได้ โอ้โหน้ำลึกจริงๆ โอ้ ไม่รู้เลยนะว่าที่นี่มีบ้านของคนกี่หลังต่อกี่หลังนะเพราะที่นี่เป็นหมู่บ้านไปแล้วนะครับ นี่ผมก็จะเดินตามรอยไปนะทุกคนไปเรื่อยๆแหละ นะ ว้าว สวยมากทุกคน เฮ้ย เหมือนผมจะเห็นลุงชัยแล้วนะครับทุกคน น่าจะใช่นะทุกคนตรงนี้ หรือเปล่า ฮัลโหลเก โอ้ทุกคน นี่เป็นกระต๊อบอีกหนึ่งกระต๊อบนะครับ
เพื่อนลูกบ้า